สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในช่อง Tai Chanel วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า เป็นสามเหลี่ยมที่ลึกลับ และยังคงไขปริศนาไม่ได้ครับ เป็นสามเหลี่ยมที่คนสาบสูญหายไปอยู่กลางมหาสมุทร ที่เป็นสามเหลี่ยม ซึ่งเขาได้กล่าวชื่อสามเหลี่ยมนั้นว่า สามเหลี่ยมปีศาจ เรื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับทุกคน ก่อนจะเล่าให้ฟัง ผมขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้ว ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ไปฟังกันครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า หรืออีกชื่อหนึ่งว่า สามเหลี่ยมปีศาจ นะครับ อาณาเขตลึกลับโด่งดังในเรื่องมนุษย์ต่างดาว แบบโด่งดังเลยครับ เขาคิดว่าแบบมีมนุษย์ต่างดาวไปเชื่อมต่อกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าหรือเปล่าครับ อันนี้ปริศนาก็ยังไม่ถูกไขนะครับ ยังไม่มีใครรู้ ปัจจุบันยังหาคำตอบไม่ได้ว่าบริเวณที่ผ่านมา หรือบริเวณที่ผ่านไปผ่านมาอยู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า และมีการสูญหายยังคงหาคำตอบไม่ได้เท่าปัจจุบันนี้ครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเป็นอาณาเขตที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ลากเส้นจากจุดสามเหลี่ยมเชื่อมต่อกันตั้งแต่จุดที่มหาสมุทรแอตแลนติกตะวันตกไปถึงตอนใต้ของรัฐฟลอริดาครับ และเปอร์โตริโกครับ น่าสนใจเลยนะครับเรื่องนี้ผมว่า เชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยม เนื้อที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตรครับ เรามาฟังต่อเลยนะครับ ภายในบริเวณนี้มีการสูญหายแบบผิดปกติเกิดขึ้นทั้งท่าอากาศยาน และเรือเดินสมุทรนะครับ ส่วนมากจะเกิดขึ้นบริเวณแนวชายฝั่งใต้โดยรอบเกาะบาฮามาส และช่องแคบฟลอริดา พื้นที่โดยมีเรือผ่านพื้นที่เป็นประจำวันมุ่งหน้าไปเมืองท่าทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และหมู่เกาะแคริบเบียน เรือสำราญที่ผ่านพื้นที่นี้มีมากเช่นกันครับ เรือเที่ยวมักจะมุ่งหน้า เรือเที่ยวอะไรนะ <coughs> เรือเที่ยวมักจะมุ่งหน้า กลับจากฟลอริดา กับแคริบเบียนอยู่เป็นปกติ นอกจากนี้ยังมีซึ่งพื้นที่ในทางสัญจรเรือไปยังฟลอริดา แคริบเบียน และทวีปอเมริกาใต้ครับ มาฟังต่อกันเลยนะครับ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในเบอร์มิวดา จุดเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่แรกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าสี่ห้า ปกติรายงานการสาบสูญหายอย่างปกติในพื้นที่เบอร์มิวดาอย่างมากมาย เครื่องบินจำนวน หนึ่งร้อย ลำ โอ้โห หนึ่งร้อย ลำเลยครับ น่าอนาจใจมาก หนึ่งร้อย ลำหายไปในเบอร์มิวดาอย่างลึกลับ บรรยากาศและพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแห่งนี้ ไม่มีร่องรอยหรือซากศพชิ้นส่วนใดๆของมนุษย์ หรือมันอาจจะไปอยู่ใต้น้ำวะ หึ น่าจะใช่แหละ แต่เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาเหมือนเดิมครับ การหายสาบสูญยังปรากฏต่อไป และยังมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศที่เกี่ยวข้องกับการสูญหายร่วมกัน ค้นคว้าตอบก็ยังไม่หาสาเหตุหรือยังไม่พบบอกสาเหตุที่แท้จริงครับ และทางป้องกันภัยลึกลับบริเวณท้องฟ้าแห่งนี้ การหายสาบสูญที่โด่งดังทำให้ชาวอเมริกาสนใจก็คือการหายสาบสูญของฝูงบิน สิบเก้า ฝูงบินกองทัพเรือสหรัฐ ที่หายสาบสูญไปพร้อมการหายสาบสูญของฝูงบิน สิบเก้า ฝูงบินกองทัพสหรัฐ ที่หายสาบสูญไปพร้อมกันทั้งฝูง หายสาบสูญพร้อมกันทั้งฝูงเลยครับ แบบบินอยู่สมมุติว่าแบบบินอยู่ สิบเก้า ลำ หายไปทั้ง สิบเก้า ลำ โอ้โห เรื่องนี้ทั้งน่ากลัว น่าสยอง ผมว่าน่าจะแบบลึกลับและยังไขปริศนายังไม่ได้เลยครับ มาเล่าต่อครับ ซึ่งอยู่ในการบิน พร้อมนักบินและเรือพลประจำเรือนรวม สิบสี่ นาย ในบริเวณ3เหลี่ยมเบอร์มิวด้า เมื่อ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าสี่ห้า นิตยสารอเมริกา ลีเจียน ฉบับประจำเดือนเมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหกสอง ตีพิมพ์ว่ามีการหายตัวตนไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ ผู้บังคับบินได้กล่าวว่ากำลังเข้าสู่น้ำสีขาว ไม่มีอะไรให้ดูปกติ เราก็อยู่ที่ไหนน้ำทะเลเป็นสีเขียวไม่ใช่สีขาว ก็คือน้ำทะเลมันเป็นสีเขียวครับ ณ ที่นี้มันไม่ใช่สีขาวครับท่านผู้ชม ก็คือแบบแบบน้ำทะเลเป็นสีเขียวครับ เขาได้กล่าวว่าน้ำทะเลมันเป็นสีเขียว ซึ่งน่าลึกลับ แปลกใจ และยังคงเป็นปริศนาเท่าทุกวันนี้ สอดคล้องกับการสูญหายเครื่องบินส่วนใหญ่ ที่ส่วนมากขาดการติดต่อปฏิบัติการ จะรายงานสภาพทุกปกติ บรรยากาศและทัศนวิสัย สงบแจ่มใสดี ไม่มีวี่แววของพายุ หลังจากนั้นก็หายไปแบบฉับพลัน ไม่มีแม้แต่การส่งสัญญาณช่วยเหลือ เอส โอ เอส ครับ แบบหายไปแบบเฉียบพลัน แบบสภาพอากาศแจ่มใส แต่เขาหายไปแบบเฉียบพลันครับ โอ้โห บางครั้งก่อนที่จะบินการหายสาบสูญ นักบินพอจะมีเวลาแจ้งข่าวความผิดปกติด้านปฏิบัติการ ทุกครั้งแจ้งรายงานตรง สามารถควบคุมไกลต่างๆ ให้ดำเนินการตามปกติเข็มทิศประจำ หมุนสเปะสปะ ไม่สามารถบอกทิศทางได้ มองท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลือง มองดูคล้ายหมอกทึบ ทั้งที่เป็นที่บรรยากาศแจ่มใสและแดดส่องเข้ามา ท้องทะเลที่เงียบสงบกลับปวนขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็คือ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ช็อตเมื่อกี้ก็คือ สภาพอากาศแจ่มใสอยู่ๆเต็มไปด้วยหมอกทึบ นักบินหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่มีการแจ้งหรือไม่มีการส่งสัญญาณ เอส โอ เอส สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ